Totomo.
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า The Only One Left ครับ หรือชื่อภาษาไทยว่าเขาบอกว่าบ้านนี้มีฆาตกรนะฮะ เขียนโดย Riley Sager ครับ แปลโดยธีรพรพงษ์พันธ์จากสำนักพิมพ์น้ำพุนั่นเองครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มครับที่ถูกคนรีวิวครับว่าหักมุมหนักหน่วงใช้ได้เลยทีเดียวครับ ติดระดับ top top นะฮะก็หนึ่งในห้าเล่มเนี่ยถ้าถามว่ามีหนังสือหักมุมอะไรน่าสนใจบ้างนะช่วงนี้เนี่ยหนึ่งเล่มนี้มักจะมีคนพูดชื่อเขาขึ้นมากันอยู่เป็นประจำเลยทีเดียวครับก็ว่าแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ ก็เป็นเรื่องราวของเลนอร่าโฮปครับที่เขาเป็นตำนานของเมืองไปแล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับเธอเนี่ยถูกเป็นคนที่มีชื่อว่าเป็นคนที่น่าจะฆาตกรรมทั้งครอบครัวครับในคฤหาสน์ของเลนอร่านะฮะคือบ้านของเธอเนี่ยมีพ่อมีแม่นะแล้วก็มีน้องสาวที่ชื่อว่าเวอร์จิเนียนั่นเองนะครับก็เธอให้การกับตำรวจครับว่าเธอตื่นมาปุ๊บเนี่ยทุกคนในบ้านเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วคุณพ่อถูกฆ่าอยู่ที่นึงคุณแม่ถูกฆ่าอยู่ที่นึงภายในบ้านนะฮะแล้วก็น้องสาวก็ถูกแขวนคออยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งตัวเธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับก็ทำให้ตำรวจณยุคนั้นเนี่ยพยายามจะหาหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมาจับให้ได้ครับว่าเธอเป็นฆาตกรหรือใครเป็นฆาตกรสุดท้ายก็จับไม่ได้ครับและเลนอร่าโฮปเนี่ยยังอยู่ในคฤหาสน์หลังนั้นเนี่ยมาจวบจนปัจจุบันก็เกือบ สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้วนะฮะก็เป็นคุณยายแก่ๆแล้วว่างั้นเถอะนะครับนะแล้วก็เธอก็เป็นตำนานของเมืองด้วยอีกต่างหากครับเขาบอกกันว่าใครที่ไปยืนจ้องหน้ากระจกแล้วพูดชื่อเลนอร่าโฮปแล้วถ้ายืนรอแล้วมีเงาของเลนอร่าโฮปเนี่ยโผล่ขึ้นมาในกระจกบ้านนั้นเนี่ยจะถูกฆาตกรรมทั้งบ้านเหมือนคดีของบ้านเลนอร่าโฮปเลยนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นชื่อที่ชาวเมืองกล่าวถึงในเรื่องของความสยองขวัญในเรื่องความน่ากลัวที่ยังมีลมหายใจอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ว่างั้นเถอะ
Oh my god.
กลับกันมาในส่วนของคิดแม็กเดียครับเธอนี่ก็เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุเธอถูกแบนไปนะแล้วเพิ่งได้กลับมารับงานนะฮะเหตุที่เธอต้องคดีเนี่ยนั่นก็คือเธอเนี่ยทำให้คนไข้ของเธอครับซึ่งเป็นคนใกล้ชิดด้วยนะฮะต้องเสียชีวิตลงครับซึ่งมันก็ดูเป็นการเสียชีวิตที่ไม่ธรรมชาติว่างั้นเถอะนะมันทำให้เธอเนี่ยก็ถูกยึดใบอนุญาตแล้วก็ทำให้ถูกแบนห้ามทำงานนี้พักหนึ่งเลยทีเดียวครับตอนนี้เธอก็กลับมาทำงานนี้ได้แล้วโดยที่มีชนักติดหลังเป็นคดีอยู่ว่างั้นเถอะนะฮะทำให้เธอที่ไม่มีทางเลือกครับมาก็ไม่มีรายได้ประจวบเหมาะกับเลนอร่าโฮปเนี่ยนะฮะเขาเคยมีพยาบาลที่ชื่อแมรี่ครับเธอหายตัวไปอย่างลึกลับเลยทีเดียวครับมันทำให้ทางเลนอร่าโฮปเนี่ยนะฮะเขาต้องการพี่เลี้ยงนะผู้สูงอายุคนใหม่เข้าไปดูแลครับแล้วก็แจ้งมาที่สำนักงานแห่งนี้แหละฮะทางสำนักงานแห่งนี้ก็เลยส่งคิดแมกเนียเนี่ยไปครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดเขาก็พอรู้ว่าจะต้องไปดูแลบ้านที่มีชื่อเสียงมายาวนานว่าเป็นฆาตกรที่ยังไม่ถูกตำรวจจับเนี่ยนะฮะทำให้เธอแบบตอนแรกก็ไม่อยากไปครับก็ไปแอบดู รายชื่อพนักงานนะครับที่พร้อมจะรับงานไปดูแลเนี่ยก็มีอีกหลายคนที่ว่างเลยทำไมต้องเป็นเธอนะแต่ว่าด้วยความที่เธอก็จะไปเถียงอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเธอไม่มีทางเลือกถ้าเลือกงานเธอก็มีโอกาสตกงานแล้วก็ไม่มีรายได้นะฮะเหตุจากคดีที่เป็นชนักติดหลังมานั่นเองครับมันทำให้เธอต้องรับงานนี้อย่างเสียไม่ได้ครับแล้วพอเธอไปถึงเนี่ยนะฮะก็ได้เห็นความสะพรึงเลยทีเดียวครับเพราะว่าบรรยากาศมันดูเข้มขลังน่ากลัวมากครับมันดูเก่าโทรมนะฮะแล้วก็ตัวคฤหาสน์เนี่ยก็ตั้งอยู่บนชะง่อนผาด้วยนะครับเรียกว่าเป็นคฤหาสน์ไฮโซนะฮะเพราะว่าตอนช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยพ่อแม่ของเลนอร่าเนี่ยก็ร่ำรวยใช้ได้เลยทีเดียวครับก็ซื้อคฤหาสน์หลังนี้ไว้นะก็หลังใหญ่โตเลยแล้วก็อยู่ริมหน้าผาเห็นวิวทะเลนะฮะเห็นเป็นผาลึกลงไปข้างล่างเลยทีเดียวตั้งอยู่ขอบผาเลยว่างั้นเถอะคือพอคิดเนี่ยเข้าไปในบ้านเนี่ยนะมันก็ยิ่งเสริมความน่ากลัวครับเพราะว่ามันทั้งเก่าทั้งขลังแล้วก็คือบ้านนี้มันก็ขึ้นชื่อว่าเคยมีฆาตกรอยู่นะครับแต่ว่าพอเริ่มเห็นคนในบ้านแล้วมันก็ดูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยก็จะมีคนสวนหนึ่งคนพ่อครัวหนึ่งคนแล้วก็คนทำความสะอาดบ้านหนึ่งคนรวมทั้งอีกหนึ่งท่านที่เป็นผู้จัดการบ้านใหญ่เลยทีเดียวครับที่คอยดูแลจัดการทุกอย่างภายในบ้านนะฮะชื่อคุณเบเกอร์เนี่ยก็มาต้อนรับขับสู้เธอเธอก็ดูแบบเอ๊ะทุกคนก็ดูเป็นคนปกติดีนี่นาอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าในบ้านมันจะมีเหมือนฆาตกรที่ยังจับตัวไม่ได้แล้วก็มีร่องรอยของการฆาตกรรมร่องรอยของการมีคนเสียชีวิตอยู่ว่างั้นเถอะแม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตามครับแล้วพอคิดเนี่ยได้ถูกพาไปเจอเลนอร่าโฮปเนี่ยมันทำให้เธอยิ่งแบบโหนี่เหรอคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นฆาตกรครับเพราะว่าเป็นคุณยายแก่ๆครับนอนป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นอัมพาตนะฮะขยับแขนซ้ายได้แค่ข้างเดียวเท่านั้นเองพูดก็ไม่ได้ครับนะพอเธอไปเจอแล้วเธอก็แบบคลายความกลัวความกังวลลงไปได้เยอะเลยทีเดียวแต่ในใจลึกๆก็ยังมีติดค้างอยู่นะครับส่วนบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยนะก็ดูเป็นคฤหาสน์เก่าๆนะครับดูโทรมๆแล้วล่ะฮะก็มีผุพังตรงนู้นแตกหักแต่ว่าสิ่งที่แปลกในคฤหาสน์แห่งนี้ก็คือตัวคฤหาสน์เนี่ยนะครับมันลาดเอียงไปทางหน้าผาครับนะเพราะว่าตอนที่คิดเริ่มสำรวจนู่นนี่นะเนี่ยนะฮะเธอก็รู้สึกว่าทำไมตัวบ้านเนี่ยเดินเดินแล้วมันเอียงลงไปนะครับแต่ว่าเธอก็ไม่อะไรมากครับแต่ก็แค่แบบเอ๊ะนิดหนึ่งนะฮะเธอก็เริ่มไปรับงานครับรับคำสั่งรับบรีฟครับห้องของเธอเนี่ยก็จะอยู่ติดกับห้องของเลนอร่าโฮปเลยมีประตูเชื่อมกันสามารถเปิดเข้าไปดูแลได้ตลอดเวลาก็รับคำสั่งว่าต้องดูแลป้อนอาหารครับพามานั่งตรงนี้อาบน้ำทำความสะอาดอะไรก็เป็นรูทีนตามปกติครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เริ่มค่อยๆหาวิธีสื่อสารกับเลนอร่าโฮปครับอย่างแรกเลยก็คือเลนอร่าโฮปเนี่ยเธอก็จะใช้วิธีเคาะเบาะเคาะที่นู่นนี่ว่าเคาะสองทีคือใช่เคาะหนึ่งทีคือไม่ใช่นั่นเองครับในการสื่อสารกันแล้วผ่านไปอีกสักพักนึงเนี่ยคิดก็เห็นว่าภายในห้องเนี่ยนะครับมีพิมพ์ดีดเก่าๆอยู่แล้วเธอก็ได้รับรู้ว่าเลนอร่าสามารถใช้มือซ้ายข้างเดียวเนี่ยพิมพ์ดีดได้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ค่อยๆเริ่มสอบถามครับว่าไอ้เรื่องราวความเป็นมาในอดีตเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเลนอร่าก็ค่อยๆเริ่มเหมือนจะเล่าให้เธอฟังครับมันทำให้คิดนี่แบบโอ้โห ต่อมอยากรู้อยากเห็นยิ่งพองโตครับยิ่งก็พยายามสื่อสารกับเลนอร่าทุกวันทั้งวันครับให้พยายามพิมพ์เล่าเรื่องราวครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแหละครับที่มันค่อยๆมีความแปลกมากขึ้นมากขึ้นครับนั่นก็คือมันมีเรื่องราวของอดีตพยาบาลที่คอยดูแลเลนอร่าที่หายตัวไปเนี่ยนะครับที่ชื่อว่าแมรี่เนี่ยเธอหายตัวไปแบบอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับทิ้งข้าวของอยู่ในห้องเหมือนแบบเธอยังยังป้วนเปี้ยนอยู่ภายในบ้านเลยนะฮะข้าวของไม่ได้เอาไปด้วยครับคือไปแต่ตัวแล้วหายปลิ้วไปเลยไม่มีใครรู้เลยว่าเธอหายไปไหนครับและความแปลกต่อมานั่นก็คือทุกตอนกลางคืนเนี่ยนะครับที่คิดนอนห้องอยู่ข้างๆกับเลนอร่าเลยเนี่ยกลางดึกเธอมักจะได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่ในห้องของเลนอร่าครับมันทำให้ในหลายๆคืนเนี่ยเธอทนไม่ไหวครับพอเธอได้ยินเสียงปุ๊บเธอรีบวิ่งไปเปิดประตูปั๊บพอเปิดไปปุ๊บสิ่งที่เห็นคือไม่มีใครอยู่ในห้องนะครับเออนี่คือความแปลกอีกอย่างหนึ่งครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไอ้ความสงสัยตรงนี้มันทำให้มีอยู่หลายคืนเลยทีเดียวครับที่เธอเนี่ยแอบออกไปนอกชานครับแล้วแอบมองกลับมาว่าในห้องเนี่ยตอนที่มีเสียงคนเดินมันมีคนไหมแล้วเธอก็มองกลับมาครับปรากฏว่าเธอเห็นเงาคนอยู่ในห้องจริงๆกำลังเดินไปเดินมาครับแต่พอกลับมาที่ห้องแล้วมาเปิดดูไม่เจอใครครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆความแปลกนะครับรวมทั้งอีกหนึ่งความแปลกที่มันค่อนข้างชัดเลยทีเดียวที่เธอสงสัยมากๆแล้วมันก็ค่อยๆหนักขึ้นทุกวันทุกวันนั่นก็คือเวลาเลนอร่าเนี่ยพิมพ์ดีดบอกเรื่องราวลงในกระดาษแล้วเนี่ยนะฮะยังค้างไว้อยู่อย่างนั้นเนี่ยข้ามวันไปปุ๊บกระดาษอันนั้นมักจะหายไปครับหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เธอสงสัยมากๆครับจนวันหนึ่งเนี่ยแหละครับคิดเนี่ยก็ถามตรงๆเลยกับเลนอร่าว่าไอตอนกลางคืนคนที่เดินไปเดินมาอยู่ในห้องเนี่ยเขาคือใครเลนอร่าเคยเห็นบ้างไหมแล้วพอเลนอร่าเนี่ยพิมพ์ตอบกลับมาครับคิดนี้ถึงกับเหวอเลยทีเดียวครับถึงกับโทรศัพท์เนี่ยกลับไปขอลาออกกับที่บริษัทเลยฮะว่าอยู่ไม่ได้แล้วครับพอเจอคำตอบนี้ครับซึ่งจะเป็นคำตอบอะไรนั้นเนี่ยต้องไปตามอ่านกันครับแต่สุดท้ายเนี่ยคิดก็ลาออกไม่ได้ครับบริษัทไม่อนุมัติครับเธอไม่มีทางเลือกต้องทนกลับมาทำงานดูแลเลนอร่าต่อครับทั้งๆที่ได้ยินคำตอบนั้นแล้วนะครับหลังจากนั้นเธอก็พยายามเค้นหาคำตอบในส่วนที่เธอข้องใจมากที่สุดนะฮะว่าไอ้คดีฆาตกรรมในบ้านเนี้ยเลนอร่าเป็นคนทำจริงๆหรือใครเป็นคนทำนะซึ่งเธอก็พยายามเค้นคำตอบเค้นคำตอบครับรวมทั้งเธอพยายามหาคำตอบอีกหนึ่งคำตอบที่ค้างคาใจเธอมากๆด้วยก่อนเข้ามานั่นก็คือพยาบาลแมรี่หายไปไหนครับซึ่งเลนอร่าก็ค่อยๆพยายามบอกนะครับแล้วในวันหนึ่งครับพอคิดเนี่ยได้รู้ว่าพยาบาลแมรี่ที่เคยดูแลเลนอร่าเนี่ยหายไปไหนนะครับโอ้โหมันช็อกแบบขนลุกสะพรึงกันเลยทีเดียวครับนะแล้วก็เรื่องราวต่อจากนั้นเนี่ยพอมันค่อยๆเฉลยครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างมันทำให้แบบโอ้โหมันหักมุมแล้วหักมุมเล่าเหมือนคุณขึ้นรถไฟเหาะเลยนะครับไปยันจนจบเรื่องคือบอกไว้เลยครับว่ามันหักยันจบเรื่องเลยนะสมแล้วครับที่หนังสือเล่มนี้มีแต่คนชื่นชอบไปตามหาอ่านกันได้เลยครับสนุกครับสนุกมากๆเลยทีเดียวยันจบเลยนะฮะสำหรับหนังสือเล่มนี้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า The Only One Left ครับ
Totomo。